สวัสดีครับนายกิ้ว
ไปเรียบ น้องน้อง
อืม
ติ๊กเกอร์
สวัสดีครับพบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิปอีกแล้วครับ
สวัสดีครับพบกับสาวสาวในคลิป Channel
เฮ้ยใจแก้วกินหัวคอไป
อืม
ครับ
ไป ไปบึงวิธีไอ้คิ้วเห็ดแก้วไป
ตามผมมาเลยครับ
ทำน้ำพริกจิ้มบักคอเอาบักคอไว้นี่แหละ
เอาไป เอาเอาถ้วยมาแก้วหัวคอก่อนไปเอาถ้วยมาก่อน
ครับตามผมมาช่วยก่อนนะครับ
เอาถ้วยก่อน
มันมีหมดลูกดอก
ตามผม
ค่ะ
มาช่วย
สมน้ำหนาบอมันปล่อยถูร้อยทะเลแล้ว
เรียก
เอาถ้วย
เรียกก่อนว่าผมจะเอาถ้วยไหน
โอ้ยถ้วยใด
ไปเบิ่ง
ทุกคนน่าจะ
เจ้ามา
เขาทายคลิปเขา
เอาถ้วยนี้มั้ง ไปครับ
เออไป
สีทายคลิปกินบักคอ
ครับเอาช้อนก่อนนะ เราจะไว้คน
เอาบีไม่หยัง
ตั้งไว้
ล้างถ้วยหยังอย่าฟ้าวฮ้อนแดดเดี๋ยวอ้ายพาไปล้าง
ครับผมจะ
เดี๋ยวก่อนใส่มือค่ะผม
ผมใส่มือไว้
เรื่องของเพิ่น
พี่ผมแกะช้อนอะไรนะ
อืม
แกะช้อนอะไรนะ
แป๊บหนึ่ง
เออนั่นล่ะ
เอาอย่ามาใกล้ๆ
เอาอย่ามาให้ไกลพี่จ้อยว่าอยากออกกล้อง นั่น
อย่ามาอีกเบิ้งมาหมายถึงว่า เออ
นับประคอนะ ไม่ได้ไปไหนโรงเรียนโรงเรียนก็ปิด
อืม
โรงเรียนก็ปิดนะ โรงเรียนก็ปิดนะทุกคนโควิด
โอ้ย
ปิดโควิดเหรอ
แป๊บนึงอืม
ก็บ่เห็นหน้าพี่คิ้วดอก
มาข้างหลังเห็น
โอ้รับ
เห็นแต่หน้าน้องพิมพ์
เอาไปก่อน
แม่มึงไหนโจ
เอา <laughs> ไปตะหึง
อืมหน่อยยังพี่ว่า
โอ้
อู้
หน่อยยังไม่ไหวนะ
โอ้ยเจ๊จะมีอกมีใจหลายน้องบีมเอ้
อย่าขวางกับโมไม้มาบายบายเองเนาะ
ย
เอ้ย
เราไหวไปไหว
ตอนนี้กำลังแกะแกะบักคอนะจ๊ะ กำลังแกะบักคอสิกินบักสิกินก้อยบักคอพะนะ
กำลัง ผมจะใส่อันนั้น
เอาไว้อย่าซื้อ
ไว้ถือได้จังไหนลูกพี่จอยถ่ายคลิปอยู่
บอบอบอมันนี่นั่นมันนี่นั่นมันนี่สั่นกล่องมันนี่สั่น
เราไปอยู่นี่
หลายจักมาเฮ็ดไว้ตะหึง
โอ้ยแม่บีสั่งให้น้องพิมพ์อะนะ
สังกาเว้า
สังกาพูดออกมานะ
เฮ้ยสังกาพูดออกมาเนาะ
คนสั่งนางไห้แล้ว
เฮ้ย
เอา
สังกาเว้า
ลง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 
ผู้ใดเป็นคนต่าง
คนสั่งนางไห้แล้วจ้า
คือไปเห็นหน้าคนแก่บักคอ
เห็นพอเบื่อแล้ว
นี่แม่ก็นี่แม่ก็เอาขึ้นมา
เป็นแฮม เป็นแฮมเจ้าไปหาซื้อกับของไม่ยัดเห็ดเด้อ
เห็นหน้าพี่คิวหน่อยเดียวเอง
เนี่ย
เอาซะบ้าง เอาซะบ้าง
แล้วสิได้กินของอย่าง
จะบอกเลย
เจ้าจะหาสิ่งของมีเพจเด้อ
เนี่ย
เป็นหยังล่ะ
ตอนนี้พี่คิวกำลังแกะบักคอยอยู่
เนี่ย
อันนั้น
นี่แอม
กลุ่มเสี่ยงว่ะ
เป็นหยังสิ
อ่ะ
กุมเจียงย้ายเผ็ด
อีแม่โทรมาบอกบอกไม่เกินมาบอกเจ้าบอกเขา
มา ของมันนะ
ติดติดปะ ติดปะ
ติด
ติดพร้อมเด้เพิ่นแฮงติดพร้อม ติดพร้อม
ไม่ใช่หรอ
บ่ลูกแล้ว
เคย เคย
เพิ่นยังบ่หูไทม์ไลน์หั่นน่ะ
เนี่ย
พี่จอยคือมืดแท้พี่จอยกล่องคือมืด
พี่เฟิร์น
ปกติมาท่านเขาว่าให้เรียบ้านเนาะ
ว่าได้ถอดเคสไหม
บ่รู้เด้อเพิ่นยังบ่หูไทม์ไลน์
เนี่ย
บ่เป็นหยังคุณดี
เลยบอกว่าอย่าฝ่าไปซื้อน้ำลาว
ฮะ
ได้เยอะ
เออ กูจะได้กินข้าวใส่ถุง
บ่รู้
อืม
กูแบ่งกูได้เด้อ
โมเมนบ่ได้บ่ได้
พอปะฮะ
เดี๋ยวละ
ก็นี่แหละ
ต้องใส่เอง
ย้อนแย่ง
เออแบ่งอย่างนี้เด้อต้มไก่
ไปตอนนี้แก่เสร็จแล้วพี่คิวจะไปทำให้ดู ไปพี่คิว
เอาปลาแดกเหม็นๆใส่ด้วยนะ
ตามผมมาครับ
อืม เดี๋ยวผมจะทำก้อยบักค้อยเคาะให้ให้ดูสิ
ท่านผู้ชมกิน
ไป
ตามหนูมานะคะ
ช้อนอยู่ไหนครับ
ส่วนก็อยู่ปุ่นโอ้ย
ไม่หันมันเสียงข่อยเงียบเงียบเนี่ย
เดินแมงวัน
ช้อนไม่ตกนะครับไม่เป็นไร
แมงวันมันวะ
ตามผมมาเลยครับ
โอ้ย
ตามไปพี่จอย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเฮ็ดเองเถอะ
ห้อนห้อนห้อน
บ่แซ่บหรอก
ไปผมจะทำเอง
เธอเฮ็ดไม่แซ่บหรอก
ผมเป็นใส่ ผมเป็นคนเฮ็ดเอง มันต้องใส่ไข่ด้วย โอ้มันก็
เบิ่งฉันสิบอก อย่าฟ้าวน้องเขียว นี่คือสั่นแท้ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ได้หลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
ดีพี่เบิร์น
อย่าฟ้าวเธอมัน
พี่เบิร์นคือใต้หนาแท้ จะบอกพี่เบิร์น
โอ้ยรถดีเบิดเนาะ
พี่เบิร์นกระชากกระชากเนาะ ใส่น้ำปลาน้ำอ่ะ
แม่เราซื้อมาอยู่นำบ่แม่นต
อืมิ
ข้อยยังได้คิดเงินอยู่เลย
ใส่ปลาเด็กไหม
บ่
ทำไมไม่ใส่
มันก็บ่มักว่ะ
แต่หน่อยๆพี่เฟิร์นทำนะ
บ่แม่นแต่น้อยน้อยกูก็บ่มักกูสิตายแล้ว ใส่หยังอีกบ่ใส่บักพริกน้อยหนึ่ง
น้องกินได้บ่ล่ะเธอ
กินได้น้อยหนึ่ง นี่ แล้วก็
เออก็ถวยเดียว
บ่เฮ็ดเขาเฮ็ดให้
ฉลาดมากเลยฉลาดชิ
นะครับ
พี่คิวลองชิมดูดิ
น้อยฉัน
โอ้หน้าตาว่ากินบ่พอ
แบบ มันแซ่บ
เอาพี่คิวชิมดูดิพี่คิวอร่อยไหม
นะ
หันใจกล่องได้ไหม
โอ้ยโมหมดเลย หน้าดำคำเครียดนะวะ
สุกเมื่อหน้าดำเปียกเลยผม
เป็นยังไง
<laughs> มาพี่
อร่อยปะ อร่อยปะเห็นยังไงอร่อย
เดี๋ยวผมเอาเปียกมันไปทิ้งก่อนนะครับ
เออเปียกมันไปถิ่ม นี่
เกี่ยวมันไหนเกี่ยวพอ
<laughs>
มาม่าเลยนะครับ
หน้าตาก็เป็น
ฮะ
นั่นเยอะล่ะ
เหมือนน้ำมาม่าเลยนะ ดูดิเหมือนน้ำมาม่าเลย
อ่ะ สดได้จากคำหนึ่งจากคำหนึ่ง แซ่บๆ เออบ๊ายบาย อย่าลืม